เป็นไงคะงานคู่ครั้งแรกสัมภาษณ์คู่ครั้งแรก
ไม่ได้ ครับผม
เป็นไงบ้างคะพี่เวีย รับงานนี้
ก็ไม่ อ๋อก็เป็นพรีเซนเตอร์
อ่า
เป็นงานเปิดตัวนะครับเป็นวีล่าคอลลาเจน I am คอลลาเจน
อืม
ก็ดีครับก็อย่างที่เมื่อกี้พี่ก็บอกว่าที่เลือกให้พี่เวียกับน้องเบลมาเพราะว่าก็มี ในรูปแบบที่เขาชอบคือน้องน้องก็จะมีความที่ ดูดีแข็งแรงสุขภาพดีสวยจากภายในแล้วก็เป็นคนที่ดูแลสุขภาพออกกำลังกายอย่างพี่เวียก็คือเป็นคนที่แบบมีไลฟ์สไตล์ที่แบบ โอ้โหแบบชอบลุยแต่ว่าก็ยังดูแลสุขภาพยังดูดีอยู่นะครับเพราะเนี่ยเราก็ต้อง อย่างที่บอก หมดยุคสวยอย่างเดียวหมดยุคหล่ออย่างเดียวต้องสวยหล่อแล้วก็สุขภาพดีด้วย
อ่า อืม
ก็เลยตรงคอนเซปต์ก็เลยได้มาเป็นพรีเซนเตอร์คู่กันพอดี
ตัดสินใจกันนานไหมคะแบบจะรับงานคู่เป็นงานแรกด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าจริงๆก็ไม่นานเท่าไหร่ครับ
ดูที่ผลิตภัณฑ์มากกว่าว่าคือเหมาะกับเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ก่อนที่จะรับก็คือลองกินดูก่อนที่เขาก็ส่งมาให้ดูก่อนแล้วก็เราว่าผลิตภัณฑ์อันนี้คือคุณภาพดีจริงๆเราก็เลยรับ
อืม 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 อืมเขาบอก
ตอนถ่ายทำเป็นยังไงบ้างคะแบบมีเขินๆว่ามีแบบอะไรกันหรือว่าคุ้นเคยกันอยู่แล้ว
อ๋อ ก็คือเหมือนกับว่าก็ยังคุยกันอยู่เลยว่าเอ๊ะ เราก็คือด้วยความที่ storyboard ก็ส่งมาให้เราได้ดูก่อนแล้วก็เรื่องราวก็เป็นเรื่องราวที่อย่างน้องบอกเมื่อสักครู่ก็คือเหมือนกับว่าเหมือนเอ๊ะใครดูแลใครใครดูแลกันก็คือ อย่างที่เราเห็นในไวรัลนะก็จะเป็นเรื่องราวที่แบบน่ารัก อะไรอย่างเงี้ยก็แบบพี่เวียออกกำลังกายแบบเอาผ้ามาเช็ดหน้าบอกไม่ได้นะต้องดูแลตัวเองดีๆจะเอาผ้าเอาเสื้อมาเช็ดหน้าได้ไงต้องหาผ้าที่สะอาดมาเช็ดหน้า สรุปก็คือ วีล่านี่แหละที่เป็นคนคุยกับเราที่เราคุยอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยเป็นเรื่องราวที่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยประมาณว่าแบบให้ดูว่าแบบเฮ้ย
อืม
มันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับทุกคนทั่วๆไปอะไรเงี้ยคือทุกคนต้องการการดูแลอะไรเงี้ย
มันมีอะไร ตอนถ่าย ตอนถ่ายมีเขินกันไหมคะ
ตอนถ่ายเขินไหมคะ
ไม่มีเลยฮะ
หรือเคมีเราเข้ากันเลยถ่ายง่ายคะ
ใช่ ก็ ถามว่าจริงๆเข้าคู่ไม่เยอะนะครับส่วนใหญ่ก็จะคือคุยกับผลิตภัณฑ์แต่พอเข้าคู่
อยู่คนเดียว
ก็ยังคิดอยู่ว่าเวลาเข้าไปแล้วก็มันก็เหมือนกับว่าเราเล่นเหมือนกับว่าเราเล่นโฆษณานั่นแหละเวลาเราเจอแบบ
อืม
นักแสดงที่มากฝีมืออะไรเงี้ยนะฮะก็ต้องชม
ใคร
ชมอยู่
ผมชมคุณอยู่
ขอบคุณค่ะ
ก็แบบก็ง่ายอะไรเงี้ยคือเหมือนกับว่าเวลาเราเล่นแล้วก็คือเราอ่านเยอะด้วยเพราะว่าเราดู
อืม
storyboard อ่ะมันเยอะมากจริงๆแล้วเวลาที่คุยไว้คือแบบต้องเสร็จภายในแบบ1 ทุ่มแล้วก็แบบต้องเปลี่ยนผมต้องเปลี่ยนชุดอะไรเงี้ยแต่ว่าทำงานกันเร็วมากคือมืออาชีพมากแล้วก็ตัดต่อมาได้แบบชอบเนาะมันก็แบบออกมาน่ารักดี
เออ
พี่เวียเขาชิลน้องเบลเขินไหมคะ
ก็ไม่เท่าไหร่นะคะคือมันมีความรู้สึกแปลกๆนิดนึงนะเพราะว่าก็ไม่เคยทำงานด้วยกันแต่ว่าพอทำงานแล้วก็ก็โอเคค่ะออกมาราบรื่นแล้วก็อย่างที่เห็นก็น่ารักดี
เออ แล้วเวลาพูดผิดก็จะแบบเอ้ย
ตื่นเต้นแน่เลย
ตื่นเต้นแต่จริงๆไม่ใช่เพราะมันพูดยาว
ใช
<laughs> พูดยาวมาก
่
แววมาว่าค่าตัวแบบ 10 ล้านกับงานนี้
มีข่าวว่าค่าตัว 10 ล้านเลย
สาธุ ไม่ถึงครับ
อื
แต่ว่าก็ให้เหมาะสม
ม อืม
กับงานกับการทำงานแล้วก็
อืม
กับหลายๆอย่างอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ถึงขั้นนั้นหรอกครับคือเราก็ต้อง
คือ 9 ล้านเก้าอย่างนี้
ไม่ถึง คือเหมือนกับว่าอ้าวโอเคทุกคนทำงานก็ต้องอยากได้ผลตอบแทนอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าเราไม่ได้คิดว่าผลตอบแทนมันต้องสูงกว่าสิ่งที่เราทำเพราะเนี่ยเราก็อะไรก็ได้คือถ้าเราทำเท่าไหร่ ก็ควรจะได้รับเท่านั้นอะไรเงี้ยครับ
อืม